เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวลงไป ต้มยำซี่โครงหมู
อร่อยที่สุดในสามโลก
ครับผม เหมือนเดิม ไม่กับแก้มกับกับข้าวหนักไปทางกับแก้มนะครับวันนี้ได้นี่มานี่ ซี่โครงหมูซี่โครงหมู ก็เลยเอาง่ายๆแล้วกันต้มยำนะครับต้มยำซี่โครงหมูนะครับไม่ลาช้าละเดี๋ยวมืดค่ำมืดแล้วเนี่ยวันนี้ไม่ได้ทำข้างนอกเขามืดแล้วลุยเลยนะครับผม ข่าตะไคร้หอมแดง กระเทียมใบมะกรูดแล้วก็มะขามเปียกใส่ไปเลย นี่ เดี๋ยวป่นไปใส่ไปสักประมาณสองช้อนชาก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปรุงทีหลัง อ่า ซีอิ๊วขาว รอน้ำเดือด นี่น้ำเดือดพล่านเลย เดือดพล่านแล้วก็นี่ ซี่โครงหมู ใส่ลงไป อันนี้เราก็ตุ๋นไปจนเปื่อยจนพอใจเลยเต็มที่ก็ไม่เกินชั่วโมงนะครับแต่ถ้าบางคนแบบเอาแบบ ไม่ไม่เปื่อยมากก็ครึ่งชั่วโมงจบ นี่เราก็ตุ๋นมาประมาณ สี่สิบนาทีก็เติมนี่ลงไปนี่พริก พริกแดงจินดาแล้วก็พริกขี้หนูอันนี้ผสมกันนะครับทุบบุบไม่ต้องโขกแหลกใส่ลงไป นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักไปปรุงด้านนอกนะครับไม่ปรุงด้านในเพราะว่าถ้าปรุงด้านในเสร็จ อันนี้มันจะเสียง่ายนะครับถ้าเรากินสองวันอ่ะเพราะนั้นเราไปปรุงถ้วยต่อถ้วยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวลงไป อันนี้แล้วแต่ชอบนะชอบเปรี้ยวขนาดไหนก็ว่ากันไป ปรุงรสด้วยน้ำปลานี่ก็ต้องชิมเอาเองนะครับต้องชิมเอา โรยด้วยต้นหอมผักชี เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูต้มยำซี่โครงหมูนะครับ นี่ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้เดี๋ยวก็ไปชิมไปจวดกันเลย เรียบร้อยแล้วครับท่าน เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้วันนี้ มืดแล้ว ก็เช่นเคย ล้างคอสักนิดนึงก่อน นี่ นี่ มาเลย จริงๆต้องมือนะ ผมจะได้ร่อน ขออนุญาตมือแล้วกัน อืม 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 เอาเลยอืม ซดน้ำหน่อย อืมคล่องคอ สุดยอดเลย ก็เช่นเคยนะก็ชอบก็ว่ากันไป มีหน้าที่ดูก็ดูนะ ดูเสร็จแล้วทำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ เอามาโชว์แค่นี้นะครับ คลิปหน้าแล้วก็เจอกันใหม่ อยู่ดีอะไม่ไปไหนอะอยู่อย่างนี้แหละนะครับ เอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ